สวัสดีครับเรามาอยู่กับช่องบริษัท Channel เหมือนเดิมนะครับครึ้มฟ้าฝนเหมือนเดิมวันนี้ฟ้าฝนพายุไปทั่วทุกภาคเลยโดยเฉพาะชาวนาของเราต้องเร่งรีบในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะตอนนี้ทางนู้นก็มีเสียงรถเกี่ยวแล้ว ต่อไปเมื่อเรามีการเกี่ยวข้าวแล้วเราก็จะเก็บข้าวมาทุบนะครับเป็นวิธีภูมิปัญญาแบบสมัยก่อนไปชมกันเลยว่าวันนี้มีบ่าวปอมาเป็นนะครับอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พี่เฮ็ดหยังสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมก็จะมาเก็บ เขาเนาะครับเนาะนี่ที่มัดไว้อยู่นะครับเนาะในกันนานะครับ
อืมเพื่อเสียมาทุบเนาะไปไปชมกันเลย
ก็ ไปครับ
เอาก่อนที่ไปชมอย่าลืมฝากหยัง
อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะให้กับช่องบริษัทหอมดินแล้วก็ไปกระจายให้ผมเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันเลยครับ
ครับ ไป วิธีการเก็บได้หลายปกติแต่ก่อนเขาสิใส่ใส่หลาวใส่เมียแหลนแทมนะครับแต่ตอนนี้บ่มีก็ใส่ว่างกระสอบคนเนาะ เอาเอาเอาให้เขามันอยู่ตรงกระสอบครับให้ให้โคนมันออกมาข้างข้างข้างนอกจักหน่อยเวลาแบกเขามันจังซี่เออนั่นเออ อ่าเป็นวิธีการ อ่ะก็ถือว่าเป็นการวิเก็บเขาไว้ทุบนะครับนี่วิธีเขาเกี่ยวเป็นพอเป็นพอแล้วเขามัดเสร็จมีตันเพิ่นก็กำลังมัดอยู่เนาะ ตอนนี้เขาก็พยายามตัดแบบวิถีบานๆหลังจากการเก็บเกี่ยวมาเป็นโคนแล้วเอาไปไว้ มุมผุนเลย เอามุมเทิงๆเลย หันไอ หันหัวไปทางพุ่น เออนั่นแหละนั่นแหละเออเราก็จัดเลี้ยงอาหารหัว อ่า อ่า นะครับ ก็ได้มาเก็บข้าว แล้ววันนี้บปอมาเป็นพระเอกประจำคลิปนี้แล้วเนาะให้ทุกท่านได้รับชมวิถีชีวิตนี่แหละครับชนบทของเราข้าวที่ใช้รถเกี่ยวไม่ได้เหมือนทางนู้นที่มีรถเกี่ยวได้ก็สะดวกหน่อยก็รวดเร็วก็ข้าวของเราเป็นข้าวที่น้ำท่วมการเก็บเกี่ยวก็ต้องใช้เคียวเกี่ยวข้าวแบบสมัยโบราณเนาะ ทำให้การเก็บก็ต้องมีขั้นตอนหลายขั้นตอนตั้งแต่เกี่ยวต้องปล่อยเกี่ยวแล้วให้มันแห้งสองสามวันแล้วก็มามัด มามัดอ่านี่ก็ถือว่า ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่อยู่กับสังคมไทยนะครับว่าเรามาเก็บบรรยากาศให้เราทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ท้องฟ้าเมฆนี่สวยมากครับก็ถือว่าบ้านนอกตอนนี้สาเหตุมาจากฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักเลยทีเดียวทำให้ ท้องฟ้าสีครามแล้วท้องนาเขียวขจี จากข้าวน้ำท่วมเห็นไหมครับข้าวน้ำท่วมครับไม่สวยมันแหว่ง รวงที่ขึ้นก็เป็นรวงลูกข้าวครับไม่ใช่แม่ข้าวนี่ครับจะเป็น ถ้าเป็นลูกข้าวก็จะออกมากลางต้นอย่างเงี้ยหลังจากน้ำท่วมแม่เขาไม่สามารถขึ้นได้ก็ก็เป็นหน้าที่ของลูกข้าวเนาะ ตอนนี้ปอก็ มาเก็บอยู่ตอนเนี้ย บบอก็ มาเก็บอยู่ มาเก็บมาให้เห็นถึงวิถีชีวิต ของการเก็บ ข้าวมัดข้าว แบบวิถีบ้านๆให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันเนาะ นี่ก็ถือว่าตอนนี้กำลังเก็บข้าวเกี่ยวกันมันเม็ดข้าวมันหล่นนะครับเพราะข้าวมันแห้งกรอบแล้วเขาเรียกว่ามันแห้งใบทุกอย่างพร้อมที่จะหลุดแล้วก็ใช้วิธีในการเอากระสอบรองเนาะ เบิ่งกระสอบพื้นใหญ่ในกว่านี้ก็ได้หำ หาเบิ่งกระสอบพื้นใหญ่กว่านี้นำก็ได้เอามาห้องมันจังสิได้หลายคน พอมันหนักบ่ล่ะ มันหนักบ่ตอนนี้คันนี้
บ่ครับ
เออนั่นแหละก็หากระสอบลองลองหากระสอบพื้นใหญ่กว่านี้ถ้าถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยัง อ่าก็ถือว่า มาเอา วิถีชีวิตจริงของ ชาวเกษตรนี่เนี่ยมัดเวลาเป็นผ่อนเป็นมัดเป็นเป็นโค่นอย่างนี้เขาเรียกเป็นโค่นถ้ายังไม่ได้มัดเขาเรียกเป็นเป็นผ่อนนะครับ เป็นผ่อนเป็น อ่าไซส์ที่พอมัดพอ เอาไว้ตีข้าวพอดีกับไม้ตีข้าวนะครับก็ถือว่า วันนี้ไม่พลาดที่จะพาทุกท่านมา เก็บบรรยากาศให้ครบถูกอรรถรสของชาวนาในการเกี่ยวข้าวตั้งแต่การเกี่ยวข้าว เก็บผลผลิตจนไปถึงการทุบมันเนาะ ก็ถือว่า เอาบรรยากาศทุกท่านมาให้ทุกท่านได้ รับชมไปพร้อมๆกันเลยตอนนี้ก็ ถ้าบ่มีว่าเป็นหยังหาม บ่มีก็มาเอาเก่าแหละ หรือว่าหาไอ้กระสอบขาดแล้วมาปาดแนวเป็นเป็นแนวยาวก็ได้ นี่แหละครับ ลองไปหากระสอบขาดแล้วก็ปาดไอ้เห็นมันเหลือดากเป็นแนวยาวครับมาก็ได้ นี่ก็ถือว่า เรามาเก็บทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมเนาะ วิถี แบบบ้านๆตอนนี้ไปดูแม่ใหญ่ตั้นกำลังมัดข้าวอยู่ ให้ทุกท่านได้รับชมวิถีชีวิตไปด้วยกันเนาะอันนี้เป็นบริเวณที่เกี่ยวข้าวไปแล้ว ก็การเก็บเกี่ยวข้าวของเราก็ เกี่ยวไปแล้วเนาะ เราพาท่านไปชมกัน ตามติดชีวิตเลย ตามติดวิถีชีวิตเลย นะครับ นี่แหละครับ ให้ทุกท่านได้ ชมไปพร้อมๆกัน เลยวิถีชีวิตไปเลย เป็นไงบ้างมัดเขา มัดเขาเพิ่นงามครับโบราณเลยครับ มัดเขาเพิ่นงามขนาด มัดข้าวมัดข้าว
แต่ว่าปูมันก็รักอันกับปูมันสิขาดแต่ที่นวลก็บอก
อืม
นี่
มัดข้าว
เน่าเบิดเล่นอีก
มัดมัดง่ายบ่
โอ้มันสิมัดยากบ่กับมัดเขา
ฮะ
มันสิมัดยากบ่กับมัดเขา
มัดง่าย อ๋อ
มันบ่ได้มัดยากเลยกันตอกมันเฮ็ดแห้งบ่ได้คอยเฮ็ดมันมันหลายมือนะนี่พอดีไข่แน่
บ่ บ่มันกรอบอ่ะเนาะ
ห่วยกะแต่อาทิตย์นี่มันก็ได้อาทิตย์นึงนี่ก็อาทิตย์แล้วแต่เกี่ยวแต่เมื่อวันอาทิตย์เนาะ
มันกรอบมันกรอบ อืม อืม
เออ
นี่เรามาเก็บบรรยากาศของการมัดข้าวแบบสไตล์แม่ใหญ่ตันนะครับเด้อ
เอ็ดตันนั่นก็บ่แล้วแล้วดอกนี้มันตอกปู
อ๋อ
นี่เอา เห็นบ่ฝนตกเทื่อก็สี่เทื่อห้าเทื่อ
อืม
นะ มันก็ไปตากเอา ไปเฮ็ดก็บ่ได้หรอกมันสิเน่าอีก นั่นงัวแต่ทั้งโดนตอนผู้ใหญ่ว่า
อืม
อันนั้น
เออบ่บ่อ่าบ่ ผูกไปผูกไปผูกไป
อ่า
ผูกไปผูกไปอ่ะ
ไป เอาแมงหลายๆ
นั่นมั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 น นี่ก็ถือว่า มันมีเทคนิคบ่เทคนิคในการมัดบ่
บ่บ่ผู้คนเขาก็แกงเอาตีเขาไม่แห้ง
แกงเอาเนาะใส่แกงเอาบางทีก็ใส่หัวเข่าหลอกเอา
เขาหันเขาดึงใส่หัวเขาเขาก็แกงเขาจะแซงแล้วแกงเอาตัว
ใส่หัวเข่าเอาเนาะ
ที่เขาจะที่เขาจับ
เออ
แกง มันมีแห้งนะเขารับบ่ได้
อืม
แต่เขานั่งนักก็รับบ่ได้ มันหนัก ผู้ชายเขาไม่แห้งเนาะเขาแบบหัวได้สิอันนี้
อืม อืม ครับบรรยากาศ
ได้ก็ได้ก็มัดเขาให้แต่มันแน่นก็พอ
อืม
อืมมันก็จะบ่ใช่
นะครับ
มันมีลีลาดอกมันก็จำที่แน่นก็พอ
แต่ว่าต้องมีความสามารถเฉพาะตัว
ได้เลย
สามารถเฉพาะตัวในการที่จะเก็บเกี่ยว แล้วก็มัด
มันพ่อก็ไปมันหนีเห็น
ก่อนที่เราจะ เอาไปทุบเอาข้าว
มันเก็บง่าย
เปลือกอีกทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีการที่
ๆแล้วก็ตาก ตากเอาไว้แต่ที่สุดเลย
ในการ ที่จะรักษาพันธุ์ข้าวด้วยแล้วเราก็รักษาความชื้นของข้าวไม่ให้ชื้นมากจน เน่าเสียเนาะก็ถือว่าเข้ามา
เก็บเอาใหญ่
บรรยากาศในยามเย็นๆเอ้ยในยามอ่าบ่ายๆครับประมาณเย็นๆ
ไม่โมงเนี่ย ไม่โมง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนี่ยมัดต้องหอดชุดวันนี้แต่
อืม
ขนพ่อหมูไม่มัดต่อ
อืม
เกี่ยวเขา
นั่นแหละ
หมูในมัดมืออื่นก็ทุบทนละ ถ้ามัดไว้เนี่ยสองเขาก็ทุบนะ
อืมครับ แล้วครับบรรยากาศเท่า
เกี่ยวบนหันคือกัน
ได้พรเพิ่นมัดเสร็จเพิ่นก็ได้มาเป็นพรล่ะ เอาไปชมในการ ยกเข่าโคตรของบาปอต่อไปนะครับ บาปอต่อไปครับ นะครับบรรยากาศของเขาโคน เขาโคนเขาโคน ครับ นี่แหละครับ เก็บไปดูไปดูระยะยาวๆกันเลยครับ กับข้าวมัดเป็นโค่นเป็น มัดเป็นกรัมนี่นะครับ นี่ก็ บรรยากาศ ในช่วงอาจจะร้อนหน่อยนะครับ ให้ทุกท่านได้ชม แบบข้าวมัดข้าว โคนไปด้วยกันเนาะ ก็ได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวนาและความกระบวนการในการผลิตก็ทำให้เราได้ เห็นถึง ความยากลำบากและความเอาใจใส่ นอกจากก็เป็นวิถี กรรมวิธีในการจัดการกว่าจะได้เม็ดข้าว กว่าจะได้ข้าว กว่าจะได้ข้าว เปลือกแบบจนเป็นข้าวสาร เอามาเร็วปิดคลิปก่อน ก็ถือว่า พาทุกท่าน มาชมนู่นไปนู่นไปเก็บนู่น ถือข้าวขึ้นแล้วก็ปิดคลิปเลยว่าการแบกข้าววันนี้เป็นไงบ้าง อ่าถือว่าได้มา อ่าขนข้าวโคนไปทุบเนาะก็ชมจบเว้งเป็นเท่านี้ก็เนาะสำหรับเอาบรรยากาศในการเก็บข้าวโคน เพื่อสิไปทุบแล้วก็มัดเข่าของเมียตันก็ของเบาป้อมมือนี้ก็สมควรแก่เวลาเขาจบเว้งเท่านี้ก็นะครับพุทธปูนสวัสดีครับ